ฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนะคะหายใจเนี่ย มีนักแสดงมาที่นี่แบบแบบตื่นเต้นค่ะ วัดเราจะได้โด่งดังจะมีคนหลั่งไหลเข้ามาภูมิใจมาก
อืม
มีโชคไหมได้ข่าวว่าได้พบโชค
มีโชคตลอดค่ะ มาที่นี่มีโชคตลอด
เห็นอะไรในไข่
มีโชคตลอด
เมื่อกี้เห็นเลข8แดงแป๊ดเลยค่ะในไข่
เด้ง
เพราะฉะนั้นเราได้ 3
แดงแป๊ด
ใช่
4เราต้องซื้อ
ตรงไหน
ที่ไข่ค่ะ
3 4 8
ไข่อะไรไข่แบบไหนมันต้องพูดให้ชัดเจน
ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่
อ๋อไข่ไก่นะ
ที่ ค่ะที่ตรงที่ไหว้ค่ะ
3 4 8
ผมไม่ได้คิดลึก
อ๋อ
ผมกลัวคนฟังเขาก็จะคิดไปอีกอย่างหนึ่ง
ไข่ไก่ค่ะไม่ใช่ไข่คนแน่นอน
ไข่ไก่ ไม่ใช่ไหมมันจะคือมันจะมีไข่เป็ดไข่ไข่ไก่อย่าคิดลึกอย่างนั้นสิ
อ๋อค่ะ ไข่ไก่ไข่ไก่เมื่อกี้ค่ะ
<laughs> โอเค
พอดีแม่ไก่เขายื่นไข่ให้ใบหนึ่ง
อืม
เป็นเลข8เห็นชัดเจน
ชัดเจน
เราได้3 4มาแล้วเพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ
เลขอะไรนะ
8
เลข8ค่ะ
เลข8
ใช่
เฮ้ย8มันจะมาเลย
มาไม่มาก็ลุ้นกันค่ะว่าปู่จะให้โชคหรือเปล่า
8ตัวเดียวขอล้อแคน
ฮะ ฮะแคนเลยค่ะ
ตัวเดียวอีเลียนะ
เอากระเบิ้งไข่ในเป็นหยัง ตีซะไข่มือกำแปดแล้วเป็นหยังระบาดนี่แปลเด้อพี่น้อง
อ้าวกำ ก
กำไข่
ำไข่
มี 8ง้อ
ง่วยกำไข่ด้วย
ปู่สิไฮโซปู่ กับผู้ใดมีบุญวาสนากับเตียวเด้อจ้าพี่น้อง
เอาตีให้แล้ว
ฮะ
ตีให้เบิ้ง
ฮะ508ค่ะ
508
ครับ
เฮ้ยเขาจำ8มันสิมาอีก
บ่รู้แล้ว
8 มันมา3-4งวดอะไร
บ่รู้แล้ว
บ่แน่เนาะ
บ่แน่ค่ะ บุญไผวาสนามันก็คือมาที่นี่ก็บ่เคยผิดหวังค่ะถูกหวยทุกงวด
ทุกงวด
ทุกงวด
งวดเมื่อกี้ถูกหลายปานไหน
ฮะ ถูก 30,000 ค่ะ
แต่แค่30,000นะ
ค่ะ ไปงานบวงสรวงอาจารย์โอเล่ค่ะ
อ๋อ ผมก็ถือว่าได้หลายอยู่ 30,000
ค่ะ ค่ะ
30,000นี่ถูกลอตเตอรี่ได้ถูกอย่าง
ค่ะถึงลอตเตอรี่น้ำถึงตอรี่น้ำ
อ๋อถูกลอตเตอรี่น้ำถูกใต้ดินน้ำ
ครับ ผม
ย้ำอีกทีครับเท่าไหร่ก่อน
ฮะ
ย้ำอีกทีย้ำอีกทีหนึ่ง
ก็มือกำไข่
มือกำไข่
ไข่ตีศูนย์แล้วกันเนาะ
ไข่ตีศูนย์
แล้วก็มือก็ตีว่า5
5
แล้วก็เห็น8ที่ไข่เนาะเราก็จะบอกเราก็จะคือจะตีแบบ508หรือ 805ถูกไหม
เห็น 8 ที่ไข่ 5 ตี508 805ก็ได้แต่คนอื่นสิตีไปจากอื่นก็แล้วแต่
ใช่ แล้วแต่บุญวาสนาใคร
จะตีเป็นเก้าก็ได้
อาจจะตีเป็น99ก็ได้แล้วแต่คนจะตี
ไข่
แต่ห้า
ไข่นี่ไข่ไม่ได้ใส่ก็
ไข่ที่บวงสรวงค่ะ
บวงสรวง โอ้
ไข่แม่ไก่เป็นคนเอาให้นะคะ
ไข่แม่ไก่เป็นคนเอาให้
คนที่ชื่อแม่ไก่ค่ะเขาให้
อ๋อเนาะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะเขาให้ก็คือแม่เอาไข่ให้เรา
เขาให้
มันแดง
แม่เอาไข่ให้
หนึ่งใบ
ออกตี
ไม่ได้แค่ไปอยู่ในเปลือกไข่เลยเห็นเป็นเลข8เลย
เห็นโป่งๆเลยตัวแดงเกิงเลยตัว
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เอาละครับ
ค่ะ
เส้น
อืม
ก็
หวยครับ
ค่ะเซียนหวยก็ว่ากันอีกทีเนาะว่าเราจะได้โชคกัน
คือไปทุกงานนี่ถูกทุกงาน
ทุกงานค่ะ
เอาละงานนี่
ถูกทุกงาน
ครับ
และหนูก็เชื่อว่าเจ้าปู่เจ้าย่าเรามาที่นี่โดยที่เราตั้งใจดีแล้ว
ครับ
อืม
รับรองว่าปู่ประทานทรัพย์ให้แน่นอนค่ะ
ไม่ให้ไปมือเปล่าแน่
ถูกต้อง
ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปแน่
อืม
ถูกต้องค่ะ
เป็นรางวัลปีใหม่แน่
อืม
ถูกต้องค่ะ
โอ้งานนี้พี่ช้างเอาแน่ละ
อืม
ฟันธงค่ะ
งานนี้
ฟันธงเลยเนาะ
<laughs> ลอยคุณลอย
ฟันธงค่ะ
แต่ออกจากวัดเนี่ยต้องไม่ได้ไปมือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ต้องไปเอาเขาติดไม้ติดมือ
ใช่ค่ะก็บันดาลเจ้าปู่เจ้าย่าเปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานทุกคน
<laughs>
ค่ะก็คือ
ห่อข้าวแล้วเออ
ดลจิตดลใจก็คือเจ้าปู่เจ้าย่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือ
อืม
แมนแมนแมนครับแมนแมน
เราก็ดลจิตดลใจ
แมน
ว่าถ้าเราเล็งไปตัวนี้แล้ว
อืม
ก็ให้เจ้าปู่เจ้าย่าเปิดทรัพย์ให้จริงๆบุญบารมีที่เรามาทำจริงนี้ตั้งใจแล้วขอให้เปิดทรัพย์ให้เรารวยไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม
สมมติว่าแฟนคลับอยากไปหา
อืม
นี่ไปได้ที่ไหนครับ
อ๋อร้านแซ่บอีสานนครพนมค่ะ
นครพนม
ไม่อยู่หนูขายอยู่นนทบุรีค่ะอยู่บางใหญ่
เออ นอนนครพนม
ร้านแซ่บอีสานนครพนมปักหมุดไปได้เลยค่ะ
ร้านแซ่บอีสาน
แบบอีสานนครพนม
นครพนมใช่ค่ะ
นครพนม
ตั้งอยู่ไสก่อน
คำว่าแซ่บนี่คำว่าแซ่บต้องอาหารอีสานเอง
ตั้งอยู่นครพนม
ถูกต้องค่ะก็ต้องลองค่ะ
อ๋อ มีอย่างแน่ๆ
มีทุกอย่างลาบก้อยอาหารอีสาน ก๋วย
ที่แซ่บที่สุดนี่ถ้าผมไปปุ๊บผมอยาก
เตี๋ยว
อืม
สั่งนี่คืออย่างก่อน
ฮะ
ผมไปหอดปุ๊บผมอยากสั่งอันดับแรกคืออย่าง
ก็คือตำบักหุ่งอะค่ะ
อืม
หมาแม่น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 อีดีคนบ้านเฮาแต่บ่กินไป
เนื้อสุดยอดค่ะ ใช่
ไปบ่ถึง
ป้าแดกแซ่บบ่
โอ้ยอย่าว่า
โต๊ะแม่นว่าเปิดฝา
แมงวันตายค่ะความเหม็น
แมงมันตายด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
ก็ลองดูนะคะร้านเราอยู่
เออ
นนทบุรีบางใหญ่นะคะ
อ๋ออยู่
ร้านแซ่บอีสานนครพนมค่ะ
ไผอยู่
ราบก้อย
รับก้อย
คำอยากซิมของนครพนมมีแต่ร้อยเอ็ดแมันว่า
อืม อืม
กาฬสินธุ์แมันบ่
อ่า
ลองซิมเบิงร้านแซ่บอีสานนครพนมว่ามันจะแซ่บขนาดไหนลองเบิงค่ะ
อืม นี
ถูกต้อง
่มีกองเชียร์น้ำข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ล่องแสบของนครพนมนั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมันสิแสบมันสินัวบ่
รับรอง ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม อันนี้นอกรอบเว้าเรื่องหวยมาเว้าเรื่องอาหารแล้วบัดนี้เอ้าทิ้งท้าย
นอกรอบ ไม่ยัง ทิ้ง
หวยให้แหน่จังหน่อย
ก็มาที่นี่ก็บรรดา
เอาตัวเลขเลยดีกว่าเอา
ก็คือ
<laughs> สรุป
ไข่หนึ่งลูกแม่ไก่เป็นคนให้
ไม่ไกลมันให้
กำมาแล้วปุ๊บเปิดปั๊บเลข8โผล่
กำแล้ว เลข8โผล่
ก็คือ ก็เราก็คือจะมอง5หรือ9ก็ได้แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
แต่เราคือตัวเองคิดว่า508ค่ะ
508 เอาละฟันธงให้สาวพนม
ใช่ค่ะ โอเค ขอให้เจ้าปู่บรรทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานกลับไปโดยร่ำรวยทุกคนเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมถามเอาไว้ลงเพจเอาไว้ลงเพจตัวเอง
แต่
ถามความรู้สึกในการ มาแสดงหนังเรื่องนี้
อ๋อ วันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสได้มาร่วมภาพยนตร์กับเรื่องนาคาอวตารนะครับถือว่ามีเกียรตินะครับได้รับเชิญมาเล่นนะครับเล่นเรื่องนี้ก็เล่นเป็น แนว จอมขมังเวท หรือ เป็น อสูรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคโดยตรงแล้วก็จะมีหลายภพหลายมิติ
ยังไงบ้าง
ก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะเหมือนว่าได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้มาสักการะบูชาองค์พญานาคค่ะซึ่งเป็น ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นับถือนะคะแล้วก็มาขอพรด้วยมาได้เจออาจารย์ได้เจอนักแสดงได้เจอกองถ่ายผู้กำกับทุกคนน่ารักมากๆค่ะก็แล้วก็ทุกๆฉากที่เล่นไปแล้วก็ทุกสิ่งที่ ได้แสดงร่วมกันออกไปอะค่ะก็คือทำให้เรามีความสุขค่ะ
ดีใจแล้วก็มีความปิติ ทุกฉากที่เขาแบบว่าจำลองขึ้นมาแต่เรามีความแบบว่าขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลจริงอะไรแบบนี้ ก็ขออยู่ถวายงานในพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะในลูกหลานนาคานาคีทั้งหลายค่ะในสายยานค่ะ
และอีกตัวหนูก็คือเชื่อแล้วก็ศรัทธาองค์ปู่พญานาคกับแม่ย่า รักและก็ศรัทธาท่านค่ะ
คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังเหมือนประวัติศาสตร์พญานาคนะคะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็กำหนดนะคะตั้งแต่เหมือนกับยุคย้อนยุคนะคะแต่ก็มีความยินดีแล้วก็ได้มาร่วมแสดงอย่างหนึ่งคือเหมือนมีปาฏิหาริย์แล้วก็ได้รับพลังงาน
รู้สึกปลาบปลื้มดีใจ อย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ก็ ขอฝาก ภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ นาคาอวตารค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ภาพยนตร์นะคะก็น่าจะมีอะไรที่ให้ลุ้นมากกว่านี้ค่ะก็โดยส่วนตัวแล้วก็ศรัทธาพ่อปู่แม่ย่านะคะ
สำหรับตัวผมนี่ก็ถือว่าได้เล่นเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับก็ได้มีโอกาสที่ได้มาร่วมงานนะครับกับ กองถ่ายภาพยนตร์วันนี้ก็ถือว่า มีเกียรติและยินดีนะครับแล้วก็ได้พิธีบวงสรวง พระมหาจักรพรรดิ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรก็ถือว่าได้มาบวงสรวงให้กับพญานาคด้วยแล้วก็ ในหนังเรื่องนี้ด้วยถือว่าประสบความสำเร็จ และวันนี้ก็ขอ มีเกียรตินะครับ ดีใจแล้วก็มีความสุขได้มาร่วมบุญด้วยก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ติดตามชมเรื่องนี้และติดตามผลงานนะครับของอาจารย์ชูโชคด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีทุกคนเป็นวันมงคลนะครับ
ขอให้หนังเรื่องนี้นะคะ ก็ดังแล้วก็ มีทำรายได้ได้ตามเป้าแล้วก็สมปรารถนาทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
มีบทเป็นบทนาคีเป็นฉากนาคีลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับ คือลอยน้ำลงไปแล้วมันเหมือนกับแบบว่ามีพญานาคขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สาธุค่ะปกติแล้วหนูก็เดินสายบวงสรวงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องปังแน่นอนค่ะ
ด้วยบารมีนะคะละครเรื่องนี้ต้องดังและปังแน่นอนเลยค่ะ
ดังทั่วโลกแน่นอนค่ะ
หนังละครเรื่องนี้จะดัง ไปทั่วโลกค่ะ ข้างในก็ดูมีบารมีนะคะ วันนี้พ่อปู่แม่ย่ามาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ กับงานจำปาสะเอิงค่ะ